สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาคงจะเป็นบุรุษที่ร้อนแรงที่สุดในโลกฟุตบอลเลยก็ว่าได้ถูกไหมล่ะครับ หลังจากได้ทิ้งบอมใส่สโมสรตัวเองแมนยูไนเต็ดไปเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มเป็นอย่างมากเลยนะครับด่ายับเลยนะครับผมนั่นเท่ากับว่าโรนัลโดเนี่ยน่าจะย้ายออกจากทีมโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างแน่นอนและน่าจะย้ายออกในช่วงมกรานี้เลยก็ว่าได้นะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมได้มีการตีข่าวออกมาแล้ว หลายๆคนก็บอกว่าทีมไหนที่เล็งอยู่เนี่ยโอกาสมาถึงแล้วนะครับผมรีบคว้าตัวโรนัลโดไปซะและข่าวนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยนะครับผมตื่นตาตื่นใจเลยเพราะเราอาจจะได้เห็น Dream Team แห่ง generation เลยนะเป็น Dream Team ที่แบบว่าแฟนบอลคนแบบยุคผมอย่างเงี้ยนะครับผมอายุตั้งแต่แบบ สิบห้าถึงสามสิบ เลยเนี่ยคงอยากจะเห็นมากที่สุดเลยนะครับข่าวนี้ก็คือปารีสนั้นสนใจดึงโรนัลโดเข้าไปร่วมทีมและเราจะได้เห็นเมสซี่โรนัลโดเนย์ม่าเอ็มบัปเป้โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่มันทีมในฝันชัดๆขอแบบอ่ะเมสซี่โดเนย์ม่าอย่างเดียวก็พอเอ็มบัปเป้รีบไปมาดริดไปรีบไปมาดริดไปขอสามคนนี้ก็พอแล้วนะครับผมถ้ามีสี่คนก็ยิ่งดีเลยนะครับยังไงเดี๋ยวมันหาที่ลงหาที่เล่นได้อยู่แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าไปจริงเนี่ยผมจะแบบดูปารีสทุกนัดอะบอกเลยและผมว่าไม่ใช่แค่ผมเด้อแฟนบอลทั่วโลกอะคงจะอยากดูปารีสกันทุกนัดเลยนะครับเมื่อโดเล่นกับเมสซี่รวมไปถึงเนย์ม่าร์แล้วก็มีเอ็มบัปเป้อีกเอ็มบัปเป้เป็นตัววิ่งไงโดเป็นตัวจบเนย์ม่าร์เมสซี่ตัวทำเกม perfect perfect นี่คือแนวรุกที่ perfect ที่สุดในโลกแล้วสิ่งที่ปารีสจะได้มากกว่าการแค่ได้โดไปเนี่ยนะครับคือชื่อเสียงของทีมนั่นเองเพราะว่าแน่นอนแหละถ้าโดได้มาเล่นกับเมสซี่เนี่ยแฟนบอลทั่วโลกอ่ะต้องมาดูปารีสอยู่แล้วนะครับปารีสอาจจะกลายเป็นทีมที่มีคนดูเยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้และยอดการขายเสื้อยอดความนิยมเนี่ยยังไงพุ่งปรี๊ดอย่างแน่นอนนะครับและข้อมูลล่าสุดนี้เองเนี่ยก็มาจากตัวของฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กที่เป็นนักข่าวชื่อดังของเยอรมันนะครับผมก็ได้ออกมาบอกว่าปารีสเนี่ยสนใจจะดึงดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเข้าไปร่วมทีมนะครับผมแล้วก็ยังให้เหตุผลด้วยว่าตัวของหลุยส์กัมโปสที่ปรึกษาของปารีสเนี่ยก็ต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์เยอะๆเพราะว่าปารีสเองเนี่ยมีนักเตะดาวรุ่งมีนักเตะเลือดใหม่เยอะนะครับผมแม้ว่านักเตะเลือดใหม่นักเตะดาวรุ่งแบบนี้เนี่ยเฮ้ยพวกเขาเองอ่ะจะเป็นคนที่มีอนาคตมีความฟิตถูกปะแต่ประสบการณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในโลกของฟุตบอลมากๆเหมือนกันนะครับผมบางทีไม่ต้องวิ่งเยอะแต่รู้จุดว่าต้องวิ่งยังไงต้องยิงตรงไหนก็เป็นประโยชน์ได้มากกว่าแรงที่เสียไปอย่างเปล่าๆวิ่งไปโดยที่ไม่ได้บอลและตัวของหลุยส์กัมโปสเนี่ยก็มองว่าปารีสยังเป็นขุมกำลังที่เล็กด้วยนะครับผมคืออ่ะอาจจะยังไม่ได้ใหญ่พอที่จะไปชนในแบบศึก ยู ซี แอล ที่จะได้แชมป์แบบการันตีแน่ๆเพราะว่าหนึ่งเลยดาวรุ่งเยอะไงดาวรุ่งไม่มีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกนะครับปารีสเนี่ยพิสูจน์มาหลายรอบแล้วนะไม่ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ฟอร์มฮอตในลีกขนาดไหนฟอร์มดีขนาดไหนเนี่ยไปในแชมเปี้ยนลีกอ่ะเดี๋ยวจะพลาดท่าแบบโดนทีมที่มันมีประสบการณ์กว่าตบมานะครับผมแบบว่านักเตะอาจจะไม่ได้ดีกว่าด้วยซ้ำแต่ประสบการณ์ความนิ่งในสนามอ่ะมันเยอะกว่ามากๆสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน ได้มากกว่านักเตะรุ่นใหม่เยอะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปารีสยังขาดอยู่นะครับ นักเตะที่มีประสบการณ์เนี่ยจะมาเติมเต็มช่องว่างตรงนั้นเลย และการเซ็นโรนัลโดมาเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะแบบว่าทำให้ปารีสเนี่ยมีแต่บวกทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านชื่อเสียง ด้านยอดขาย ด้าน marketing หรือด้านประสบการณ์ในการเล่นเองก็ตามโรนัลโดเนี่ยก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องได้ เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นคนที่รักษาความฟิตดีมากๆนะครับ ตรงนี้เองก็ถือได้ว่า win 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 หมดเลยนะครับผมเรื่องเงินเนี่ยก็ดูจะไม่ใช่ปัญหาของปารีสด้วยซ้ำไป นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมถ้าไม่ได้พูดถึงปารีสแล้วอ่ะก็ยังดูจะมีอีกหลายทีมนะครับผมที่พอจะมีความสนใจดึงตัวโรนัลโดไปนะครับผมแต่ตรงนี้ก็น่าจะต้องไปวัดกันที่ค่าเหนื่อยหรืออะไรอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโรนัลโดนะครับผมจะยอมลดค่าเหนื่อยหรือว่าอะไรยังไงไหมนะครับแต่ถือได้ว่าปารีสเนี่ยดูจะเป็นแคนดิเดตที่ดีที่สุดสำหรับตัวโรนัลโดเลยด้วยซ้ำไปนะเพราะโรนัลโดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้แชมป์ที่ฝรั่งเศสถูกไหมอ่ะถ้าไปบาเยิร์นเนี่ยได้แชมป์เยอรมันไปปารีสก็ได้แชมป์ฝรั่งเศสถูกปะก็อ่ะไปเก็บให้ครบทุกแชมป์เลยตอนนี้โดมีที่สเปนแล้วมีที่อิตาลีแล้วนะครับผมแล้วก็มีที่อังกฤษแล้วนะครับก็ถ้าไปอ่ะปารีสก็เพิ่มเป็นปารีสอีกที่หนึ่งสี่ประเทศแล้วถูกไหมจากนั้นไปจบที่บาเยิร์นโอ้โหได้ครบห้าลีกใหญ่เลยก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชะตากรรมของพี่โดนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ